สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้รับจดหมายจาก IRS นะคะ แต่ก่อนหน่อยก็ขายของใน eBay นะคะ ยอดมันก็ไม่ได้เยอะอะไร แล้วทีนี้หน่อยก็เริ่มหันมาขายทอง ยอดมันก็เริ่มเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเยอะที่สุดก็คือเยอะพอดีพอดี <laughs> แล้วทีนี้ก็ ตอนนั้นหน่อยก็ใช้แอปโอนเงิน เช่น S Cash Venmo หรือว่าเป็นเช็คเป็นอะไรแบบนี้นะคะ มันก็มีหลายช่องทางเข้ามา ทีนี้พูดตรงๆเนาะเราก็ขายกำไรนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ได้กำไรอะไรเยอะแต่ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญที่ว่าจะแจ้ง IRS นะคะ เพราะว่าเราก็ทำเป็นกิจการเล็กๆของเรานะคะ และทีนี้พอหน่อยเห็น คือบางทีแต่ก่อนหน่อยไม่ได้รู้จักว่า IRS เขาจะอะไรล่ะ จะจริงจังคือจริงจังมากมายที่ว่าจะตรวจ โอ้ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้เราก็คิดไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ซิหน่อยก็ให้เพื่อนโอนทาง S Cash เข้ามา แต่ S Cash นั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าสิ้นปีเขาก็จะรายงานหน่อยเข้ามาว่า เอหน่อยขายยอดเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ของปีนั้นปี 17 แล้วก็ปี 18 มันยอดเกินมันยอดประมาณ ก็เยอะก็เยอะอยู่นะคะ แล้วทีนี้เขาก็แจ้งมาทางข้อความว่า tax return ของเราเป็นแบบไม่ใช่ tax return tax ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราแจ้งไปทาง IRS ทำ tax ของเรา และทีนี้หน่อยก็ไม่สนใจอะไรก็คือมันไม่เป็นไรหรอกก็คิดแค่นี้นะคะ เพราะว่าคนอื่นก็ไม่ได้แจ้งอะไรเราก็คิดแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ปล่อยไป ปล่อยไปทีนี้ปี 18 ก็ได้รับจดหมายเลยค่ะ จาก IRS นะคะ ว่าเธอมียอดเท่านี้เท่านี้ เธอไม่ได้แจ้งกับทางเรา ทีนี้หน่อยก็เริ่มแต่ก็ครั้งแรกได้รับจดหมายก็คือตกใจนะคะ เพราะว่าเขาแจ้งยอดมาว่าให้เราเสียเท่านี้ เธอจะยอมรับไหมอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้หน่อยกับแฟนก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะตอนนั้นก็คือตกใจมันเป็นครั้งแรกที่ได้รับจดหมายมานะคะหน่อยกับแฟนก็เลยไปปรึกษาทางไอคนที่ทำทางเรื่องภาษีนี่นะคะ ก็เลยไปจ้างเขาทำให้ ค่าทำตอนนั้นก็ประมาณ150เหรียญนะคะ150เหรียญ แล้วทีนี้เราก็เสียค่าที่จะให้ IRS อีก แล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราจ่ายเท่าไหร่ แต่คนทำเขาก็บอกเราว่า ยอดนี้ยอดนี้ แล้วทีนี้หน่อยก็เขียนเช็คให้เขา แล้วก็แนบไปมันก็จะมีใบว่าเราไม่เห็นด้วยที่เขาแจ้งมาตอนนั้นคือเราไม่เห็นด้วยที่จะจ่ายในยอดนี้นะคะ แล้วหน่อยก็แจ้งจดหมายไปจากของเราแล้วก็เอาหลักฐานต่างๆของปี 17 ก็คือที่เราทำ tax คือเราต้องทำใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็แนบไปทุกอย่างไปหมดใหม่หมดเลย แล้วทีนี้ก็รอประมาณสักเท่าไหร่ 3-4 เดือน ไหนก็จะได้จดหมายจาก IRS มาอีก ว่าเราได้ตรวจสอบอะไรของเธอแล้วนะแล้วทีนี้เขาก็แจ้งยอดใหม่มาให้ไหนก็เสียไปเพิ่มอีกประมาณ 30 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็พอเรื่องปรับปรุงอะไรปรับปรุงแก้ไขหมดแล้ว แล้วก็คือเราก็หมดก็คือเราจบสำหรับปีนั้นก็คือเราหมดไปแล้วนะคะ ทีนี้ปี 18 มาอีก 18 ก็คือ ก็ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ S-Cash ก็คือส่งไปหา IRS อีก ไหนก็ได้เหมือนเดิม ทุกอย่างมาเหมือนเดิมแล้วไหนก็ไปทำดำเนินการเหมือนเดิมเลยนะคะ แก้ไขอะไรปรับปรุงเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้ปี 19 ก็คือแก้ไขแล้วนะคะ ปี 18 ทุกอย่างเรียบร้อยหน่อยเพิ่งได้จดหมายมาเมื่อวานนี่เอง มันก็ระยะเวลาส่วนมากเราก็ต้องรอหน่อยนะคะ ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน อะไรประมาณนี้นะคะ กว่าเราจะแก้ไขเสร็จนะคะ ทีนี้ปี 191 1 192021 นี้หน่อยก็เริ่มทำว่าขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ก็แจ้งทุกปีไปเพื่อความสบายใจของเราเพื่อไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือมันก็เป็นสบายใจขึ้นนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ประสบการณ์นี้ก็คืออยากให้เป็นประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางเนาะถ้าเราขายยอด ที่ว่าอะไรล่ะ มัน 20,000 ขึ้นไปอะไรแบบนี้ ก็แจ้งเขาก็ดีเหมือนกันค่ะ เพื่อความสบายใจ แต่ว่าคือยังไงล่ะ เราก็ทำไปมันก็แล้วแต่นะคะ ถ้าว่าใครอยากแจ้งก็แจ้งแต่ว่าถ้าเราแจ้งก็คือมันสบายใจมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะหน่อยคิดว่าประสบการณ์นี้ก็คง จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คือ ทำแล้วมันก็สบายใจขึ้น ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอะไร ให้มันถูกต้อง จากประสบการณ์ของเราแต่ก่อนเราก็ไม่ได้รู้อะไรเราก็ทำทำไปขายไป แล้วยอดมันก็ไม่ได้เยอะอะไร เราก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นี่แหละค่ะ ยังไงถ้าชอบยังไงก็ ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าจะทำยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราเจอกัน คงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ